spoil อัปเดตครบ จบในคลิปเดียว สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุป spoil live stream ของ จี เอ็ม ro Classic ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตพูดแบบไม่เรียงนะครับ นึกได้ก็พูดไปเลยนะ เมมเอาไว้ในหัวสมองอันน้อยนี้ของผมมีอะไรบ้าง <laughs> ถ้าอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อะไรที่เพื่อนๆรู้แล้วก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ เพราะว่า YouTube ก็สามารถเลื่อนข้ามได้เนาะ ข้อแรกครับ กิจกรรม สาม ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงปีหน้าเลยฮะ ปี หกแปด วันที่ เก้า มกราคม ก็ต้องบอกว่าอ้าวเรื่องก็ถือว่ายาวนะครับ ถือว่ายาวอยู่แต่ช่องเราก็ ก็ยาวด้วยนะครับ ข้อต่อไปกิจกรรม World Event เอ้ยขออภัย พูดผิดตลอดเลยนะฮะ World Event เจ้าตัวกิจกรรมนี้จริงๆก่อนหน้านี้เขาบอกมาแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เป็นสามเผ่าถูกไหม แต่วันนี้มีแจงรายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้าง ทำอะไรบ้างนะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เจ้าตัวกิจกรรมนี้จะแบ่งออกเป็นสองอย่างครับ ก็คือ quest ในแต่ละวันกับ quest ระดับโลกฮะ World Event <laughs> ยังเล่นอีกนะครับ โอเค กลับมาที่ข้อแรกนะ ก็คือ quest ในแต่ละวันที่เพื่อนๆจะต้องทำนะ เขาเรียกว่า quest เผ่า ซึ่งเผ่าเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สามเผ่าเนาะ ก็คือก็จะมีเผ่าโลกใหม่ เผ่ามนุษย์ แล้วก็เผ่าโลกวิญญาณ ทั้งสามเผ่านี้นะครับจะมีกิจกรรมที่เราเนี่ยจะต้องไปกด quest ส่ง quest แล้วก็จะได้ของรางวัลมานะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าแต้มนะ เออ แต้ม Life Point ก็อันนี้ต้องทำทุกวันนะ อ่า พูดง่ายๆว่าห้ามไปไหนเลยเนาะ เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะได้ไอเทมอะไรบางอย่าง รวมถึงเจ้าตัว Life Point ด้วย เอาเจ้าตัว Point เนี่ยนะไปเติม ก็เป็นสู่ขั้นที่สองครับ ก็คือเจ้าตัว World Event นะ เจ้าตัวนี้มันจะแบ่งออกเป็นสามอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งคือมันจะเป็นคล้ายๆ mission ครับ ให้เราผ่านภารกิจนะ เป็น quest นะ ก็คือขั้นที่หนึ่งครับ จะเป็น quest ให้เราเนี่ยเอา point ที่เราได้จาก quest เมื่อกี้ครับ ในทุกๆวันเนี่ยไปช่วยกันเติมนะ ให้ point เนี่ยมันอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงจะปลดล็อกในขั้นที่หนึ่ง และไม่ใช่แค่เราครับ คือทุกคนช่วยกันนะ ไม่ใช่ว่าเราคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน <laughs> เออ ต้องช่วยช่วยกันนะ พอเราเอาไปช่วยเติมนะครับ พอทั้งเซิร์ฟเวอร์รวมกันให้ได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มเนี่ย เขาก็จะปลดล็อกขั้นแรกนะครับ รู้สึกว่าจะมี เอ่อ ไอเทมปั๊ม อ่า คือทุกวันเนี่ยเราสามารถไปรับไอเทมเอามาปั๊มได้นะครับ เช่นจะได้ปั๊มแล้วก็เวลาเราปั๊มนี่ก็ได้เลือด สามร้อย นะฮะ เอส พี สามสิบ เหมือนเราได้ไอเทมไปปั๊มนั่นแหละครับ ที่กิจกรรมทั่วๆไปที่เราต้องไปทำ quest แต่เนี่ยก็คือทุกคนได้ใช้หมดร่วมกัน ต่อไปเราก็เหมือนเดิมนะฮะ เราก็ต้องผ่านปลดล็อกแต้มไปเติมอยู่ที่ เก้ ก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ หนึ่งแสน บีทอน <laughs> ในส่วนนี้นะครับเราจะได้ buff เพิ่มอีกในแต่ละวันก็คือว่าเราอาจจะไปกดมีได้ all status สิบนะเออมีการตายมี job อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะต่อ หนึ่ง วัน หนึ่ง ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับและขั้นสุดท้ายครับก็จะต้องใช้แต้ม point เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองแสน บีทอนเจ้าตัวนี้เป็นน่าจะเป็นขั้นสุดแล้วก็คือว่าเขาจะปลดล็อกดันอ่าเขาเรียกว่าดันมังกรแดงนะอ่าเจ้าตัวนี้เอามาร่วมในกิจกรรมนี้และในดันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีของดีในนั้นดันมังกรเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า quest รวมถึง quest ย่อยด้วยในนี้นะมันจะมีที่เราน่าสนใจก็คือหนึ่งจะมีการตี monster ในนั้นแล้วก็ drop มังกรแดงนะมังกรแดงนี่ก็สามารถเอาไป off ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ข้อที่สองครับจะมีการทำ quest แล้วก็จะได้ costume เป็น costume มังกรข้อที่สามครับเราน่าจะทำ quest เนาะแล้วก็ได้มาเป็นหมวกครับหมวกนี้เมื่อเราสวมใส่เอาไปใช้แล้วมีโอกาสแปลงร่างเป็นมังกรดำนะอ่าประมาณนั้นข้อต่อไปครับในเรื่องของการเก็บเลเวลที่ปีที่แล้วก็มีปีนี้ก็มาครับนั่นก็คือ Newbie Farming ครับเขาก็จะมีห้องนะแล้วก็มีการเก็บเลเวลเป็นพิเศษสำหรับเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดสิบแบบรวดเร็วนะแต่มันก็จะแบ่งเป็น quest เหมือนเขาสอนผู้เล่นใหม่เนาะว่าเข้าไปเก็บ monster มีประเภทอะไรเหมือนเราไปเรียนรู้ใน quest แล้วก็ส่ง quest ผ่าน quest ประมาณนั้นแหละครับแล้วก็อัพเวลเลยรวมถึงอาจจะมีสอนทำปาร์ตี้ตั้งปาร์ตี้เสร็จแล้วเราเราก็ส่ง quest อ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ให้ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับเกมไปด้วยนะแล้วก็พร้อมกับเลเวลด้วยนะครับและก็จะมีการเก็บเวลที่แบบพิเศษเพิ่มอีกก็คือการเก็บเวลแบบ อี เอ็กซ์ พี คูณสามนะ job คูณสาม อี เอ็กซ์ พี คูณสามแต่เขายังไม่เปิดเผยนะครับว่าจะมี monster อะไรบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็น monster ที่น่าจะกระจายอยู่เป็น monster ที่ไปไม่ใช่แค่เก็บเวลครับเรามีโอกาสได้ของในนั้นด้วยนะฮะมาอีกเรื่องหนึ่งก่อนครับที่น่าจะมีคนสนใจในเรื่องของเจ้าตัว วี ไอ พี Black Last ตัวนี้เป็น วี ไอ พี ที่มีสามระดับเนาะก็คือมีเริ่มต้นระดับที่หนึ่ง สอง สามระดับที่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้งบประมาณประมาณห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทตัว วี ไอ พี Black Card เนี่ยก็เปิดเผยมาแล้วนะครับในรูปที่เป็นเหรียญในรูปภาพนี้สังเกตไหมเราคุยกันมาทั้งอาทิตย์เลยนะเหรียญนี้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญ Arcade Coin แต่รอบนี้เขาใช้คำว่าเหรียญ Black Coin ก็คือพูดง่ายๆว่าให้ไปคอยข้างหลังไม่น่าเล่นเลยนะ <laughs> เงียบกริบเลยนะก็ถือว่าตรงอยู่ครับก็คือว่าใช้เหรียญเนี่ยในการเอาไปหยอดตู้จริงๆเราพูดมาตั้งแต่มกราต้นเดือนแล้วนะครับว่าจะมีน่าจะมีแบบอย่างเงี้ยให้เรามาใช้เออเก็บเหรียญอะไรเงี้ยเรามาหยอดตู้หยอดตู้นะซึ่งมันดีนะไม่ใช่ผมว่าอุ้ยคุณเอ็มเดาเก่งไม่ใช่ครับคือระบบแบบเนี้ยมันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสนใจในกิจกรรมนั้นๆซึ่งเขาก็เอาเข้ามาอันนี้ต้อง กราบขอบพระคุณมากๆเลยอ่าได้เหรียญเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอาจจะมีการทำกิจกรรมเนาะอ่ากิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ลงดันนู่นนั่นเราก็อาจจะมีโอกาสได้เหรียญเพิ่มและเจ้าตัวเหรียญนี้สามารถที่จะเดลได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเดลแลกเปลี่ยนได้นะแล้วพอเราถือบัตร วี ไอ พี นี้นะสิ่งที่เราได้คืออะไรครับเราสามารถจะถือการ์ดนี้ไปที่ไหนก็ได้แล้วเราก็สามารถกดใช้ได้เลยกด buff ได้เลยนะครับกดง่ายๆด้วยนะฮะก็คือน่าจะคุ้มค่ากับงบประมาณที่เพื่อนๆเริ่มจ่ายไปในขั้นแรกปลดล็อกร้านค้านะครับรวมถึงก็เหมือนกับมีอะไรเพิ่มเนาะใน เอ็น พี ซี ที่อาจจะมีของมาขายผมไม่แน่ใจว่าเอาเหรียญไปแลกด้วยหรือเปล่าเนาะรวมถึงมี costume นะครับที่เราจะเอาไปแลกไปซื้อได้อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันเขายังไม่ได้บอกทุกอย่างนะแล้วก็มาอีกข้อหนึ่งครับที่หลายๆคนรอคอยและถูกลอยคอหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่วันนี้มาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือหมวกกิจกรรมสามปี รวย เซิร์ฟเวอร์ อ่า <laughs> ก็ต้องบอกว่าอ่ะคนไหนที่ไม่ทันกิจกรรมสองปีนะมาแล้วครับหมวกกิจกรรมสามปีแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหมวกกิจกรรมสามปีรอบนี้บอกเลยว่าแอบเหมือนเดิมนะอ่าแอบเหมือนเดิมครับก็คือการตีบวก จนถึงบวกเจ็ดน่ะเราจะได้มี teleport มี greed นะครับมีดูดเลือดดูด เอ พี ครับอันเนี้ยได้แบบเดิมเลยนะเดินไวก็น่าจะได้เหมือนเดิมแต่มันจะเพิ่มมาอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเอาหมวกนี้ไปตีบวกนะครับทุกๆการตีบวกหนึ่งขั้นเนี่ยเราจะได้เลือดหนึ่งร้อยแล้วก็ เอ พี สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่การตีบวกของเราแล้วกันเนาะสำหรับใครจะเล่นคอนเทนต์นี้ได้ใช้ไหมก็คือคนฟาร์มแบบทั่วไปก็น่าจะยังได้ใช้อยู่ครับเพราะว่าการ greed และ teleport มันก็ง่ายดีเนาะเออแต่อย่าไปปล่อย bot นะปล่อย bot นี้เพลินเลยนะ <laughs> โดนแบนโดนแบนโหหยอกเล่นหยอกเล่นแต่ทำไมคนถึงว่าเอ้าทำไมเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับกิจกรรมหมวกรอบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขามีของที่ดีและให้ฟรีๆดีกว่านั้นครับ เพราะฉะนั้นตามมาในข้อสุดท้ายแล้วกันนั่นก็คือเรื่องของ Shadow ฟ้าถ้าใครจำได้เมื่อวานผมอธิบายไปแล้วนะครับในเรื่องของ Shadow ฟ้าซึ่ง พวกเอฟเฟกต์ status ต่างๆก็ใกล้เคียงกับที่ผมบอกอย่างมากมายเลยนะฮะการตีบวกได้เท่านั้นเท่านี้ใส่เซตนี้ได้อะไรใส่เซตนี้ได้อะไรครับเหมือนเดิมคล้ายๆ Shadow ทองหมดเลยแต่เพิ่มเติมมาหนึ่งอย่างครับเขาเรียกว่าถุงมือเห็นไหมเมื่อวานเราก็คุยแล้วครับเมื่อเราอัปเกรดถุงมือก็คือตีหนึ่งขั้นเนี่ยเมื่อเราอัปเกรดถุงมือในทุกๆการตีหนึ่งขั้น เราจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของ skill อ่าของ damage skill ในอาชีพนั้นๆจริงๆเขาบอกมาหมดแล้วแหละนะครับแต่ผมก็ไม่พูดถึงแล้วกันเอาง่ายๆยกตัวอย่างแล้วกัน Knight ก็จะเป็นโบลิ่งอย่างเงี้ย Crusader ก็จะเป็น Holy Cross นะอ่า Ash ก็เป็น เอ็ม เอ Hunter ก็จะมี Double Beast Beat นะครับมี Back Step ของ Stalker อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น skill หลักของสายฟาร์มอยู่แล้วใครที่เป็นสายฟาร์มอยู่แล้วปกติน่าจะไม่มีปัญหาครับได้ใช้แน่นอนครับก็คืออัปเกรดตามนั้นเลยเจ้าตัว Shadow สีฟ้านี้บอกก่อนนะครับ เงื่อนไขก็คือว่าจะต้องเป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนเป็น High Class ก็คือ Novice High Class ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ Shadow ฟ้านะ เราสามารถเป็น เก้าสิบเก้า เออเป็นอาชีพ เก้าสิบเก้า job ห้าสิบ ในแต่ละอาชีพได้เลยครับ พอวันกิจกรรมวันที่ สี่ มาเราก็เปลี่ยนเป็น High Class แล้วก็ร่วมกิจกรรมรับ Shadow ฟ้าได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็คือได้รับอยู่แล้ว ยังมีได้ของปั๊มนะครับ มีอาวุธเสริมตอนที่เป็นคลาสสองขีดหนึ่งขีดสองเมื่อเราเป็น High Class นะครับ ทุกๆเลเวลสิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็เก้าสิบเก้าเนี่ยจะมีของให้เราในทุกๆระดับอ่ะไล่ไปที่ สิบ สามสิบเนี่ยก็จะเป็นของพวกเอ่อ potion ต่างๆนะครับ ของเพิ่ม buff เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อะไรก็ว่าไป อันนี้น่าจะให้มาในช่วงเลเวลสิบ แล้วก็ สามสิบ พอเราเลเวลห้าสิบ Shadow ฟ้ามา สาม ชิ้นแล้ว เสร็จแล้วพอเป็นเลเวลหกสิบ อีกก็ได้เซตมาอีก สาม ชิ้นนะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยก็จะมี combo กันแบบ สอง ชิ้นอ่าแล้วก็ combo สาม ชิ้น แล้วก็มี damage ของมืออีก หนึ่ง ชิ้น รวมถึงถ้ามารวมกัน หก ชิ้น ก็จะมีเจาะเกราะยี่สิบ ลดไล่ลด วี ซี ที อะไรว่ากันไปนะครับตรงเนี้ยจริงๆ คล้ายๆเดิมเลยฮะ เหมือนผมดูแล้วเหมือนเดิมนะ ประมาณเดิมนะ ก็จะมีแค่น่าสนใจก็คือที่เราพูดไปเมื่อกี้เรื่องของ Shadow มือ ตัวเนี้ยนะครับ เราเอาไปตีบวกปุ๊บเนี่ย จะมีโอกาสเพิ่มทุกๆตีบวกหนึ่งเราจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ของ damage skill นั้นๆในแต่ละอาชีพ พอเราเลเวลเจ็ดสิบ จะมีอาวุธมาใหม่ครับ จริงๆมันเป็นอาวุธสำหรับคลาสสามขึ้นไปอะไรเงี้ย นั่นก็คืออาวุธแบบ probation นะ แบบครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งอาวุธแล้วก็น่าจะมีของแต่งตัวในตัวละครด้วย แล้วตัวนี้จะเป็นกล่องนะครับ แบบครบเซตเลยสำหรับเพื่อนๆที่เลเวลเป็น High Class เจ็ดสิบ แล้วเขาเรียกว่า Time Gradient Box พอเราเลเวลแปดสิบ นะครับ เราก็จะมีของเพิ่มเติม การปั๊มเพิ่มนะครับ เป็นไว้ สามร้อย นะ บูอีก หนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้ รวมถึงที่น่าสนใจแบบสนใจที่สุดก็คือว่าหมวกไลเวิร์ดครับ ซึ่งมันจะเป็นหมวกไลเวิร์ดเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ นะจริงๆ แต่ว่าเขาก็เอามาปรับเปลี่ยนให้เราได้ใช้ตั้งแต่เลเวลแปดสิบ นะฮะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เอฟเฟกต์ที่เราจะได้ในหมวกนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบดูดเลือดดูดเลือดพี่นะครับ ก็คือถ้าใส่หมวกเนี่ย ก็จะเลือดจะลดลงนะครับ ลดลง สิบ หน่วยมั้ง ทุกๆ ห้า วินาทีอะไรประมาณเนี้ย แต่สิ่งที่เราได้ก็คือว่ามีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ดูดเลือดดูด เอ พี มา สองเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็บอกว่าน่าสนใจเลย พอเราเลเวลเก้าสิบ นะครับ ก็จะมี costume อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวโยงกับเอ่อในดันมังกรนะหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราจัดการเจ้าตัวมังกร พอเราเลเวลเก้าสิบเก้า นะครับ เรามีโอกาสได้หมวก โอ ซี พี ฮะ แต่เป็น not for sale นะ ก็คือว่าใส่คาฟ้าได้แต่ขายไม่ได้ครับ ขาย เอ บี ซี เออ ได้อยู่ <laughs> ใครจะไปขายวะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว เก้าสิบเก้า เนี่ยจะได้ แต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะครับ เราจะต้องทำ World Mission ด้วย ตอนที่ในขณะที่เราทำ World Mission ในแต่ละวันเนี่ย เราก็จะได้ น่าจะเป็นเอ่อ World Fruit นะครับเขาพูดมาอย่างนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าผมฟังผิดหรือเปล่าขออภัยด้วยนะครับ ต้องใช้ เก้าสิบเก้า ชิ้น แล้วเอา เก้าสิบเก้า ชิ้นนี้ไปแลกบวกเงินอีก หนึ่ง เอ็ม นะครับ เราก็จะได้หมวก โอ ที พี แบบ not for sale และหมวก โอ ที พี นี้สามารถเลือกได้ หนึ่ง ชิ้น เลือกได้เองครับ ไม่มีสุ่มอ่าอันนี้เป็นข้อดีนะครับที่ทำให้บังคับให้เราต้องเล่นถึง เก้าสิบเก้า นั่นแหละ มาในเรื่องของย้อนกลับไปเรื่องของกระเป๋าผึ้งบ้าง ตอนเราเลเวล เก้าสิบเก้า ตอนที่เป็นคลาสปกติคลาสสองขีดหนึ่งขีดสองเนี่ย เราจะได้กระเป๋าผึ้งมา เจ้าตัวกระเป๋าผึ้งนี้นะครับ จะตีบวกแบบไม่แตกได้อ่าจะมี เอ บี ซี ตีบวกเฉพาะกิจมาในกิจกรรมนี้นะครับ เจ้าตัว เอ บี ซี ตัวตีบวกเนี่ยจะสามารถตีกระเป๋าผึ้งก็ได้ สามารถตี Shadow ก็ได้แบบไม่แตกนะครับ ส่วน Shadow ก็เหมือนเดิมฮะก็คือว่าถ้าเราตีไม่ติดจะลดมาหนึ่งขั้น เช่น ผมจะตีบวกหกขึ้นไปบวกเจ็ดนะครับ ถ้าติดก็ได้บวกเจ็ดแต่ถ้าไม่ติดก็จะกลับมาที่บวกห้าเราก็ต้องไล่กลับไปที่หกที่เจ็ดใหม่ จริงๆมันก็มีรายละเอียดเพิ่มนะ อันนี้ผมสรุปให้ฟังนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามก็จะได้อัปเดตไปด้วยกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมาก ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดถูกใจแล้วก็ร่วมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยอยากทำคลิปแบบนี้ดีๆเอามาสรุปอีกนะครับ ถ้ามีคนชอบเราก็อยากทำนะ แต่ถ้าไม่ค่อยมีคนถูกใจเราก็แอบมันก็รู้สึกนิดนึงนะ เพราะว่าการทำคลิปต้องเอาข้อมูลมาแล้วก็เอามาทำรูปภาพนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูแบบง่ายดายแล้วก็ฟังได้ลื่นหูเนาะ ยังไงก็ฝากนะฮะเพื่อนๆร่วมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอทุกคนโชคดีครับ พอละยาวไปยาวไป